หนึ่งล้านห้าหมื่นบาท ผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น
อ่ะ
สองหมื่นเลยอันเนี้ยสองหมื่น
สองหมื่นเลยที่สำคัญนะรถหลักล้านของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องดาวก็ได้ เราต้องบอกก่อนคันนี้นะครับรถหลักล้านคุณไม่จำเป็นต้องดาวก็ได้นะครับสวัสดีครับ
ใช่ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พัตเตอร์
สวัสดีครับน้องอ้อมนะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมพบกับพัตเตอร์แล้วก็น้องอ้อมนะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์นั่นเอง
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะยังไงเอ่ย
หัวข้อของเราวันนี้ที่เรานำมาไลฟ์สดเนี่ยก็คือรถ SUV
อ่ารถ SUV
ใช่แล้วนะครับผม
เรามาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยเนาะพี่เนาะ
เริ่มจากคันแรกเลยนะครับผมกับ Honda
ใช่ค่ะ เป็น Honda CR-V ใช่ไหมพี่อ่าไป
อ่าโอเคอ่ะน้องอ้อมบอกหน่อยว่าตัวนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าตัวนี้นะคะเป็น Honda CR-V นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้ปี สิบห้า ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ
โอเค
ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน นิดๆ เท่านั้นเองนะคะ
เออหมื่นสี่นิดๆตัวนี้ก็จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้า ถูกต้อง
ถ้าลูกค้าที่แบบว่าอยากได้รถ คือต้องบอกก่อนว่า Honda CR-V เนี่ยเป็นรถที่ขายดีมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกรูปแบบนะครับมาพูดถึงตัวรถกันบ้างนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ จ้า
ด้านหน้าเลยนะครับตัวนี้สีแบบนี้นะครับผมมีเฉพาะตัว
อ่าฮะ
Minor Change เท่านั้น
อ่าฮะ
นะครับถ้าเป็นตัวก่อน Minor Change เนี่ยจะไม่มีสีนี้
โอ
อ่าตัว้นี้ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นปี สิบห้า ที่แบบเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูไฟหน้ากันบ้าง
ครับผม
นะครับ นี่เลยด้านหน้าที่คุณเห็นเนี่ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าเขาจะมีไฟ daylight ด้านหน้าด้วยนะตรงนี้จริงๆไฟมันติดนะ
ครับ อ่าฮะ
เออแต่ว่าเหมือนแดดแดดส่องไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
แดดส่องแรง
ตัวนี้ก็เป็นตัวขับสี่ด้วย
ขับสี่โอ้โห
เป็นตัวขับสี่นะก็คือเอาง่ายๆว่า
ขึ้นเขาลงห้วยสบายๆเลยพี่
มันมันขับอ่ามันเขาเรียกว่าอะไรความปลอดภัยนะครับในการขับขี่เนี่ยมันเกาะถนนกว่านะรถขับสี่นะครับผมแล้วก็เป็นเครื่อง
อืม ค่ะ
สองจุดสี่ และตัวนี้ก็เป็นตัว EL
โอ้โห
แต่มาดูข้างหน้ากันว่ามันมีออปชันอะไรบ้างนะครับ CR-V เนี่ยเป็นรถที่ ค่าย Honda ออกแบบมาส่วนตัวพี่เนี่ย CR-V นี่คือเป็นรถในดวงใจเลยนะ
อือหือ
เออชอบมากๆเลย นะด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าลักษณะนี้เนาะตัว Minor Change นะครับก็จะใช้สีเทาเทากะเทามันเป็นเทาแบบเข้มๆอย่างเงี้ยเทาเมทัลลิกอย่างเงี้ยตัดกับสีโครเมียมนะครับทำให้รถดูแบบด้านหน้าดูสปอร์ตมากขึ้น
ใช่ แล้วค่ะ อ่าฮะ เราดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นแล้วพี่เนาะ
เออมันไม่ได้ดูแบบว่าเอ้ยพอมันเป็นรถแฮชแบ็กจำเป็นต้องต้องต้องแก่ไหมจำเป็นต้องเป็นแบบ
อืม
รู้สึกว่าแบบสูงวัยไปไหมคือ Honda เขาออกแบบตัวรถออกมาให้แบบ ค่อนข้างค่อนข้างที่จะสปอร์ตเลยนะ
ใช่ ค่อนข้างที่จะสปอร์ต แล้วก็คือหนูมองว่าไม่ได้แก่นะ กลุ่ม Honda Honda CR-V ที่เขาออกแบบมาคือออกในแนวเท่ ออกในแนวสปอร์ต คือขับแล้วผู้หญิงยังดูเท่
ใช่
ผู้ชายก็ดูแบบว่าดูดีเลย
อืมนะครับผมด้านหน้าเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีอ่าโครเมียมซะส่วนใหญ่นะครับตรงที่เป็นชุดแต่งเป็นสเกิร์ตอะไรของเขาเขาก็จะใช้สีเป็นเทา
นะคะ อ่า ค่ะ
แบบนี้
อ่าฮะ
อ่าเป็นเทาเข้มๆแบบนี้นะครับก็ทำให้รถมันดูแบบมีมีกล้ามมีมิติมากขึ้นนะกับตัวรถนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันบ้างล้อแม็กต่างๆเนี่ยถ้าเป็นตัว
มา
EL ก็จะได้ล้อแม็กแบบนี้เลยนะครับแม็กเขาเนี่ยจะเป็นสี
ค่ะ
ดำแล้วก็สลับกับสีเทาปัดเงาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับด้วยความที่ว่าเป็นรถคันใหญ่
ใช่พี่
เขาก็จะมีโครเมียมทั้งบนทั้งล่างเลยเพื่อให้รถมันดูแบบ
ตัดขอบ
หรูหรามากขึ้น
หรูหรามากขึ้นตัดขอบมากขึ้นเนาะ
นะครับ อ่าด้านล่างนะครับผมในส่วนของประตูหลังนะครับก็จะมีที่ให้เหยียบด้วย นี่แต่ว่าเขาจะมีแค่ด้าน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 หลังนะอ่ะมาดูในส่วนของไฟท้ายกันบ้าง
ไฟท้ายด้านหลังนะคะ
นี่ไฟท้ายด้านหลังเขาจะจริงๆมันคล้ายๆกับ generation ที่แล้ว
อ่ะ
นะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะให้อารมณ์แบบว่ามันปีใหม่มากขึ้นเพราะว่าตรงไฟเนี่ยเขาจะโค้งเป็นดวงใหญ่มากขึ้น
อืม
CR-V ไม่แก่นะผมบอกเลยเพราะว่าเป็น
ใช่ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยส่วนตัวพี่พี่พัตเตอร์เองเนี่ยจะออกรุ่นนี้เนี่ยแหละเพราะว่ามันเป็นรถที่เราลองขับแล้วลอง test test ได้แล้ว
อ่ะฮะ
รู้สึกว่ามันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วงล่างนะครับผมอัตราการกินน้ำมันความสะดวกสบายในการใช้งานเพราะว่าบางพื้นที่ในประเทศไทยหรือว่าในกรุงเทพเนี่ยเราต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
อ่าบางพื้นที่ก็เป็นเขา <laughs> บางพื้นที่ก็ขรุขระหรือว่าบางพื้นที่เองเนี่ยก็เป็นน้ำท่วมนะครับบางทีอ่ะมันไม่ได้ท่วมเยอะหรอกแต่บางบางทีเราเวลาเราอยากใช้รถเนี่ยเราไม่อยากให้รถมันมันมันเตี้ยกว่าว่า
อืม ค่ะ อืม มันเตี้ยกว่า
เออ CR-V ตอบตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าจริงๆอะหมู่บ้านพี่เนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือแบบบางทีฝนตกหนักๆแล้วมันก็มีน้ำขัง
ระดับน้ำ อ่ะ น้ำขัง
แต่ถามว่ามันไม่ได้ขังเยอะหรอกแต่เราไม่อยากให้รถเราอ่ะมันไป เรียกว่าอะไรมันไปโดนน้ำเออ
มันโดนคือโดนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะฉะนั้นคือ
ใช่ถ้าเป็นรถสูงๆแบบนี้ก็ดี
อ่า รถสูงๆหน่อยนึงก็คือทำให้การขับเคลื่อนของเรามันไปได้ง่ายขึ้นน้ำไม่โดนใน
อืม ใช่ เออไม่ได้เข้ามาในแบบตัวรถอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญตัวนี้ก็เป็นขับสี่คุณสามารถใช้งานในเมืองได้
ห้องเครื่องอะไรอย่างเงี้ยโอเค อืม
ขับต่างจังหวัดก็ได้หรือว่าใครที่ทำอาจจะทำเกี่ยวกับ รับเหมาก่อสร้าง
อือหือ
ก็สามารถขับเข้าไซต์งานได้เออ
อันนี้คือตอบโจทย์แบบสิ่งที่เราพูดมาหมดเลยพี่และอีกอย่างหนึ่งผ่อนประมาณหมื่นสี่ถ้าลูกค้าเงินเดือนประมาณถ้าถ้าเอาคนเดียวนะเอาคนเดียวเลยนะประมาณสามหมื่นกว่าสี่หมื่นนี่คือถือว่าจบเลยนะ
ใช่ อืม ใช่แล้วครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ะมาดูข้างในภายในห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะครับ
อ่าภายใน
CR-V เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็กว้างเพราะว่าการเก็บสัมภาระในรูปแบบรถอเนกประสงค์แบบนี้นะครับผมคือหัวใจหลักเลย
ฮัลโหลพี่ไลฟ์สดอยู่พี่
ด้านในเนี่ยภายในห้องโดยสารให้มาค่อนข้างกว้างกว้างมากนะครับนั่งสบายคุณสามารถนั่งสี่คนห้าคนได้สบายเลยนะครับแล้วก็ที่เก็บของเนี่ยด้านหลังนี่ก็อันนี้ก็คือของเดิมเลยจากศูนย์นะครับทุกอย่างบนรถคันนี้คือเดิมๆมาจากศูนย์เลยชุดคิดต่างๆนะครับผมรวมถึงล้ออะไหล่ยางอะไหล่นะครับ แม่แรงคันนี้ก็คือมีครบเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของน็อตต่างๆนะครับเนี่ย
อือหือ ตอบโจทย์มาก
ไม่มีโดนมาคันนี้เราบอกตรงเราซื้อเข้ามาคือสภาพนี้เลยนะครับชุดแต่ง Modulo ด้วยเนี่ยเขาก็จะมี ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้ทำให้รถมันดูแบบมีมิติดูหล่อมากขึ้นนะครับด้านบนนะครับเขาก็จะมีครีบฉลามบางคนงงว่าไอ้ครีบเนี้ยมันมีหน้าที่ทำอะไรจริงๆมันก็คือเสาอากาศนั่นแหละนะเดี๋ยวให้ดู
ๆบอกให้หน่อยว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำ อ่าเข้ามาเป็นไงบ้าง
ภายในก่อนกับ Honda CR-V ทัศนวิสัยต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันขับสบายอ่ะ
อืม
Honda CR-V เป็นรถที่ขับสบายมากช่วงล่างดีนะครับรวมถึงความกว้างภายในตัวห้องโดยสารแล้วก็โทนสีที่เขาใช้ภายในห้องโดยสารเนี่ย
อ่า
มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นรถที่ ไม่เก่าอ่ะ มันเป็นรถ generation ที่ใหม่อยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละจุดเลยนะครับ
อืมใช่พี่
ว่าภายในเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะ เริ่มตั้งแต่ประตูด้านซ้ายเลย ประตูด้านซ้ายนะครับ ด้วยคำที่ว่าเป็นรถที่นั่งสบายมากๆนะครับ
อ่าฮะ
อ่าส่วนที่โดนศอกเรา หรือว่าที่วางแขนนั่นเองนะครับจะเป็นนวมแล้วด้านหน้าแผงคอนโซลด้านหน้าก็ฝั่งซ้ายก็จะมีแอร์แบ็กด้วยนะครับคือถุงลมคันนี้มันถ้าพูดถึงความปลอดภัยเนี่ยมันรอบคันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ด้วยคำที่ว่าเป็นตัวท็อปด้วย แล้วก็เป็น
อือฮึ
รถอเนกประสงค์ด้วยนะครับ เขาจะตัดด้วยลายไม้ที่เป็นวัสดุ
ค่ะ
high gloss แบบนี้ทำให้รถมันดูมีความ luxury มากขึ้น
โอ
นะครับผม้ นี่ด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีจอ หลักนะครับผมแล้วก็จอแสดงผลด้านบนนะเขาจะแบ่งเป็น สอง จอด้วยกัน จอตรงเนี้ยทำหน้าที่พวกเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่ามัลติมีเดียต่างๆ จะอยู่ที่จอนี้นะครับผมแอร์ต่างๆ ก็จะเป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเลย นี่แล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะครับ จริงๆ ตัวเนี้ยหน้าคอนโซลเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ
อืม
Honda Accord ตัว Honda Lane Watch เองนะครับผมของตัว
อ่ะ Honda เป็นยังไงเอ่ย
CR-V เนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมด สาม มุมด้วยกันนะครับผมก็จะมีมุมกว้างปกติที่เราใส่เกียร์ถอยหลังและเราเห็นเนี่ยก็คือจะมีตัว cursor เพื่อให้เราแบบรู้สึกว่าเออจะชนแล้วคือขีดจุดๆไข่ปลานี่คือชนนะห้ามห้ามถอยไปถึง
อือฮึ
ถึงตรงนี้นะ หรือว่าจะดูเป็นมุมแคบลงก็ได้นะครับผมหรือว่าจะดูเป็นมุมแบบบางทีเราต้องจอดชิดมากๆเนี่ยเราก็จะสามารถดูอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่กล้องก็คือเป็นกล้องเดิมๆของตัวรถนะครับมากับตัวรถ นี่ถ้าเราใส่ P กลับไปเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะไปหน้ามัลติมีเดียอันเดิมนะครับผมลูกค้าถามมาบ่อยมากเลย จอเนี้ย มันสามารถต่อดูหนังได้ไหม
อ่ะ
นะครับต่อดูหนังได้ไหมต่อเปิดเพลงเปิดวิทยุ YouTube ได้ไหม
อืม
ต้องตอบว่าต่อได้แต่ไม่มีภาพ
ได้ไหมพี่ ต่อได้ อ๋
เพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าบางคนถามมีจอแล้วทำไมต่อ
อ
YouTube ไม่ได้ต่ออะไรอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่า
อ่ะ
ด้วยตามกฎหมายแล้วเนี่ย การผลิตรถออกมาเขาไม่ให้ดูหนังบนรถอยู่แล้ว
เออ
เออ อันนี้ก็คือเป็นความรู้ลูกค้าถามพัตเตอร์หลายคนมากเลยทำไมมีจอแล้วมันดูหนังไม่ได้ทำไมมันออกมาแต่เสียง
<laughs>
แต่ถามว่าเปิด YouTube ฟังเสียงเพลงอะไรอย่างนี้ได้ไหมได้หมด
อืม ได้หมดอืม
เออ แต่ว่าถ้าเกิดแบบ จะให้มันขึ้นภาพตรงนี้เลยอ่ะ บางมันมันไม่ได้
ทำไม่ได้
เพราะว่าตามจริง ๆ ตามกฎหมายที่ผลิตรถออกมาให้ผ่านมาตรฐานยูโรไฟหรือว่าผ่านมาตรการของรถแต่ละประเทศเนี่ยห้ามดูหนังบนรถเลย
อ่า
เพราะว่าคนขับก็จะเสียสมาธิ แต่ว่าคันนี้ก็ ออปชันอะไรเงี้ยเต็มหมดแล้วนะครับผมอ่ะ พูดถึงเรื่องเกียร์กันบ้างน้องอ้อม
จ้าพี่
ด้วยความที่ว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะ แนวแบบวากอนหน่อยนะครับ เกียร์จะถูกยกขึ้นมาข้างข้างหน้า แบบนี้ มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ปกติเกียร์มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมันก็จะถูกยกขึ้นไปข้างหน้า เพื่อให้แบบตรงนี้มันมีพื้นที่ใช้สอยมากยิ่งขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตที่วางของกระจุกกระจิกใส่แก้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถดึงออกได้นะครับ อันนี้ แล้วก็ที่วางแขนด้านซ้ายก็จะเป็นหนังแบบนิ่มๆด้วยน้องอ้อม ด้านในเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในนะครับ ยู เอส บี เสียบได้สองนะครับ แล้วก็
ค่ะพี่
power outlet หนึ่งนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ก็คือมีครบเลยนี่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจริงๆจะคล้ายๆกับ
จ้ะ
Honda Accord นะก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อมกับตัว Paddle Shift นะก็มีซ้ายขวาตามสไตล์
อืม
Honda นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ Cruise Control มีหมดนะครับผมแล้วก็ด้านหน้านะครับ มีตัวหน้าปัดนะครับ ก็เป็นดิจิตอลที่สำคัญตัวนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมอ่ะ
อือหือ อ่ะอีกสักคัน
เรามีคันหนึ่งสำหรับใครที่อยากได้เจ็ดที่นั่งกันบ้าง
คันนี้นะคะเป็น Isuzu MU-X นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนาะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะคะ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น
อ่ะ
สองหมื่น เลยอันเนี้ยสองหมื่น
สองหมื่นเลยที่สำคัญนะรถหลักล้านของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องดาวก็ได้ เราต้องบอกก่อนคันนี้นะครับรถหลักล้านคุณไม่จำเป็นต้องดาวก็ได้นะครับบางคนถามว่า
ใช่ อืม
หนึ่งจุดเก้า พอไหมเวลาขับขี่จริงๆอ่ะตัว หนึ่งจุดเก้า Blue Power ของอ่ารถ
ของตัว
Isuzu เนี่ย
อืม
ขับได้นะ
ขับได้
เออคุณจะนั่งเจ็ดคนก็ขับได้นะครับเพราะว่าแรงมากนะครับต้องบอกเลยว่า
ใช่
หนึ่งจุดเก้า ของของ Isuzu เนี่ยแรงมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูละกันนะว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนอกจากคันนี้เป็นปี
อ่ะ
สองพันสิบเก้า แล้วเนี่ยตัวนี้ก็ยังเป็นตัว
อืม
Mu-X ตัวสปอร์ตด้วย
ตัวสปอร์ต
อ่า Dionic นั่นเองนะครับที่โฆษณาหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเอ้ย
อืม
Dionic Dionic คืออะไรนะครับก็เอาง่ายๆเป็นตัวชุดแต่งพิเศษของของตัวเขาเนี่ยแหละ
อืม ของตัวเขาเนี่ยแหละอะ
เออถ้าเป็น Toyota ก็จะเป็นตัวสปอร์ต ที อาร์ ดี
ที อาร์ ดี
Sportivo นะครับผมถ้าเป็นอย่าง
อืม
Isuzu เนี่ยมันก็จะเป็นตัวสปอร์ต Dionic ตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะมีชุดแต่งแตกต่างจากตัวธรรมดานะเดี๋ยวเราจะมาไล่กันตั้งแต่ไฟหน้าไปจนถึงด้านหลังกันนะครับผมอ่ะตากล้องเข้ามาที่ไฟหน้านิดนึงเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ว่า
อือฮึ ค่ะ อ่า
หน้าตาเนี่ยเขาหล่อขนาดไหน
เห็นไหมคะ กระจังหน้าโครเมียมมีไฟ daylight
ด้านหน้านะครับผมเขาจะมีไฟ
อ่ะ
daylight ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับที่เป็นตัวแอล
ถูกต้อง อ่า มัน
อี ดี ทั้งหมดนะครับ
เหมือนขอบมันทำให้เป็นเหมือนตาเลยพี่
ใช่
ตัดขอบตา
อ่ะเดี๋ยวให้ดูกระจังหน้านิดนึงนะครับผมปีใหม่แบบปี สองพันสิบเก้า นี้เนี่ยพอเป็นอ่ามันก็จะมีโครเมียม
อืม
แต่ตัวตรงโลโก้ Isuzu เองเนี่ยเขาจะเป็นสีดำแบบ Black Piano นะครับทำให้
ค่ะ
อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญด้านข้างเนี่ยมันจะมีแบบลายรังผึ้งสีดำด้วยเนี่ยด้านข้างตรงนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนี่ยตรงไฟมันก็จะทำให้รถดูแบบสปอร์ตมากขึ้นไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับก็เป็นดวงกลมๆแบบนี้นะครับไปดูในส่วนของล้อกันบ้างตัว Dionic นะครับผมจะได้แม็กเป็นโครเมียมปัดเงาแบบนี้นะครับผมสลับกับสีดำคุณสังเกตได้เลยรถ
อืม
generation ใหม่ๆแม็กจะเป็นแบบนี้หมดแม็กจะเป็นสีนี้หมดนะครับก็เป็นตัวตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆตัว
ค่ะ
Y อย่างนี้แล้วดูสีความความเดิมของสีเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าเอ่อมันมันเดิมจริงๆอ่ะด้านข้างนะครับผมโลโก้
อ่าตัวเนี้ย อ่ะ มิว เอ็ก
Mu-X นะครับแล้วที่เป็นจับลูกบิดประตูต่างๆเนี่ยก็จะเป็นของเดิมๆจากศูนย์
โครเมียมใช่
นะครับก็เป็นโครเมียมแล้วก็มีที่เหยียบด้วย
อือฮึ ที่เหยียบบันไดข้างนะคะ แล้วก็มีคิ้วกันสาดตัวของ Isuzu MU-X มาให้เลยนะคะ
แล้วก็จุดเด่นที่ต่างจาก ตัวอื่นเลยด้านหลังนะครับเวลาคุณขับบนท้องถนนเนี่ยเอ่อคือตัวนี้เลยพอเป็นตัว
อือฮึ อืม
Sport Dionic เนี่ยเขาก็จะมีโลโก้คำว่า
อืม
Dionic ตรงนี้เลยนะครับ
อืม ใช่
นี่เวลาขับ ตัวนี้เบรกไม่ได้มีไฟนะ มันไม่เหมือนไม่เหมือน Fortuner ไม่เหมือน Everest นะ
เดี๋ยวเปิดนิดนึง
เนี่ยอันนี้คืออะไรบางคนถามมันมีมาจากศูนย์เลยไหมอันนี้เราบอกว่าอันนี้เป็นของแถมที่มาจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะเวลาเขาออกเนี่ยพรมเขาเรียกว่าอะไรพรมเข้ารูปหกมิติอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆว่ามันมีทุกส่วนเนี่ยดูอย่างซอกเล็กๆอย่างนี้ก็จะมีพรมแบบนี้ด้วย
โห อ่า
ตรงรุ่น นะครับตรงรุ่นใช้คำว่าตรงรุ่นเดี๋ยวเราจะพับด้านหลังให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
ปาบเขาให้เฮ้ยคือด
อ่าอย่างบางคนถ้าอยากเก็บของนี่เห็นไหมดูการรักษาของเขาถ้าไม่มีตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
ี อ่ะ
เออแต่
แต่นี้คือมันได้มาแล้วคือมันคุ้มมากเลยว่ะพี่เอาตรงๆคือ
คือแบบนี่ที่เก็บของ
ช่องเก็บคงเก็บของ
อันนี้เก็บพวกแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะของกระจุกกระจิกเนี่ยสามารถเก็บตรงนี้ได้เลยบางคนถามอ้าวถ้าเป็นรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้ยางอะไหล่อยู่ตรงไหนนะครับยางอะไหล่จะอยู่
ใช่ อยู่ใต้ท้องอือฮึ
ใต้ล่างนี้นะ ยางอะไหล่เพราะเพราะว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งมันจะอยู่ใต้ล่างนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังไม่ต้องกลัวเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ชาร์จวงที่ชาร์จแบตด้านหลัง
อ่าฮะ
มีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว MU-X เองเนี่ยเป็น แอร์ราวด้วยนะครับก็จะมีแอร์เขาเนี่ยจะไม่ได้จะไม่ได้อยู่จะไม่ได้อยู่ตรงข้างๆนี้นะแอร์จะอยู่บนบนเพดานรถนะครับก็จะมีทุกครบทุกที่เลยอ่ะอย่างแรกนะครับผมกับด้านข้างเลยที่คุณจะเห็นนะครับจะใช้เป็นหนังส่วนใหญ่จะเป็นสีดำหมดนะครับผมแล้วก็มีตัดไว้ด้ายขาวนะด้านบนจะเป็นสี
อ่ะ อ่า
Black Piano สลับกับสีเทาโลหะนะครับทำให้รถคันนี้มันดูแบบ
โอเค
อ่า ดูดันเข้มแข็งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมาะกับคุณผู้ชายมากๆเลย ไปถึงกันด้านหน้ากันบ้างนะอ่ะ ความใหม่ของเขาเนี่ยใหม่จริงๆ ไม่รู้จะเอาอันไหนมาใหม่เลย นะครับเหมือนคุณได้รถป้ายแดงเลยต้องบอกก่อนว่า Isuzu เนี่ย แผงแดชบอร์ดหรือว่าคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ต่างกับตัวตัวตัวปีเก่าสักเท่าไหร่นะครับจะรูปแบบคล้ายๆกันเนี่ยอุณหภูมิจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยหมุนแบบนี้คล้ายๆกันหมดนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างเลยนั่นก็คือพวก
อืม หน้าจอ
หน้าจอต่างๆที่เป็นสัมผัสมานะครับแล้วก็มีปุ่มกดเพิ่มเสียงลดเสียงเขาก็เป็นอย่างนี้แล้วนะ เนี่ยเราสามารถมากดตรงนี้ได้หรือว่าใครที่ถืนัดที่พวงมาลัยก็สามารถเพิ่มเสียงได้
อ ม ก็ก็ก็เต้นได้
ตรงพวงมาลัยรถปี สองพันสิบเก้า บางคนถามไมล์เท่าไหร่ให้ดูเลขไมล์นิดนึง
มา มาเลยต้องต้องให้ดูเลยพี่
ไมล์สองหมื่นสามพันนะครับคันนี้ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย เท่านั้น
อือหือ
นะครับกับรถปี สองพันสิบเก้า เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์ของ
อืม
Isuzu เนี่ย ตัว MU-X เองก็จะไม่ได้ต่างจากตัวเก่ามากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะด้านหน้าต่างๆก็ยังคงให้ความแมนให้ความแบบว่าดูสปอร์ตตามสไตล์ของ
อืม
Isuzu เนาะเบาะด้านขวาเขาก็จะเป็นไฟฟ้านะครับนี่เป็นเบาะไฟฟ้าแต่ว่าด้านซ้ายเขาก็จะเป็นปรับมือนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นตัว SUV แล้วก็เออเบาะ
ค่ะ
นะครับมันจะต่างจากตัวธรรมดาตรงที่ว่าข้างในเนี่ยภายในจะเป็นสีดำหมดแล้วก็จะตัดด้วยด้ายขาวมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เบาะ
อ่าฮะ
MU-X นี่ก็นั่งสบายนะ
อือฮึ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ถือว่าไม่ถือว่าแย่นะครับถือว่านั่งสบายเลยสำหรับวันนี้เราสองคนขอบคุณและลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ